ดีดี้ชวนคุณผู้ชมนะคะ แต่งชุดสวยๆ เตรียม prop ให้พร้อม ไปถ่ายรูปที่สวนดอกไม้แห่งแรกที่จังหวัดสุพรรณบุรีดีกว่านะคะ ที่ได้รวบรวมดอกไม้เมืองหนาวภาคเหนือหลากหลายสายพันธุ์เอาไว้ที่นี่ ตอนนี้ก็ขึ้นแท่นเป็นจุดเช็คอินยอดฮิตไปแล้ว ภายในจะน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนไปดูกัน โอ้โห คุณผู้ชมคะภาพมุมสูงเนี่ย ที่เราเห็นอยู่นี้นั่นก็คืออาณาจักรของดีดี Flower Farm ที่มีจุดเด่นอยู่ที่การเนรมิตพื้นที่ให้เป็นแปลงดอกไม้รูปผีเสื้อ สีสันสดใสโดยได้รวบรวมต้นไม้มากกว่า100 ชนิดนะคะ มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคล ผักสวนครัวดอกไม้กินได้ ที่กำลังออกดอกเบ่งบานสะพรั่งอย่างสวยสดงดงาม จนกลายเป็นจุดเช็คอินยอดฮิตของตำบลตลิ่งชันอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีไปแล้ว เราไปเจอคุณวาสนาสวัสดิ์บุญนะคะหรือว่าครูชมพู่คนนี้เลยเป็นเจ้าของสวนค่ะเล่าให้ฟังนะคะว่าอดีตเนี่ยเคยรับราชการเป็นครู หลังจากแต่งงานก็ลาออกย้ายไปอยู่ที่อำเภอปากช่องโคราช แล้วก็เคยทำไร่ดอกดาวเรืองจนประสบความสำเร็จ จากนั้นนะคะก็มีบริษัทเมล็ดพันธุ์เข้ามาสอนวิธีการเพาะต้นกล้า จึงเริ่มเพาะพันธุ์ไม้เมืองหนาวและดอกไม้หลากหลายชนิด จนประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเฉลี่ยตั้งแต่ 100,000 ถึง 1 ล้านบาทต่อเดือนเลยนะคะโดยได้จัดสรรพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาถ่ายภาพกับทุ่งดอกไม้สวยๆได้ตลอดทั้งปี ทั้งยังจัดโซนคาเฟ่ริมน้ำ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มานั่งพักผ่อนชิลๆนั่งได้ตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยนะคะ รวมทั้งเปิดพื้นที่โรงเพาะชำที่ใช้ชื่อว่าเพาะด้วยรักจึงรักด้วยใจนี่เลยนะคะ เพื่อโชว์การเพาะพันธุ์ต้นกล้าหลายชนิดนี่ตรงนี้เลย ใครสนใจนะ เห็นแบบนี้แล้วสวยๆเลย อย่าลืมแต่งตัวสวยๆไปนะ เตรียม prop มาให้พร้อมแล้วก็แวะไปปักหมุดที่ดีดี Flower Farm อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ส่วนค่าบริการชมสวนผู้ใหญ่คิด 50 บาท แล้วก็ 50 บาทเนี่ยสามารถใช้เป็นส่วนลดค่าเครื่องดื่มได้ 10 บาทด้วยนะคะ ส่วนเด็กอะค่ะ คิดราคา 20 บาทเท่านั้นไปก็ได้ดีดี Flower Farm เมืองสุพรรณบุรีค่ะ
ถ้าเรามองกล้องเราจะเหมือนจงใจ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ